เพจช่องวันแทบแตก ชาวเน็ตแห่ตัดพ้อ หลังหยุดออกอากาศ กระเช้าสีดา กลางคัน หลัง ช่องวัน31ประกาศข่าวสุดช็อกแฟนละครรสแซ่บ กระเช้าสีดา ด้วยการหยุดออกอากาศเป็นการชั่วคราวหลังโควิด-19 พ่นพิษ สาเหตุเนื่องมาจาก ต้องหยุดการถ่ายทำเพราะมาตรการป้องกันโควิด-19 และกระเช้าสีดา มีสต็อกที่ถ่ายเก็บเอาไว้ไม่พอ รวมทั้งยังเหลือฉากใหญ่ที่ต้องใช้ทีมงาน และนักแสดงเข้าฉากหลายคนที่ยังไม่ได้ถ่ายทำ ทางช่องวัน31จึงตัดสินใจ หยิบละครเรื่องอื่นมารีรันแทนชั่วคราว โดยกระเช้าสีดา จะออกอากาศให้ชมกัน ตอนสุดท้าย ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2021 นี้ ส่วนจะกลับมาออกอากาศใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่ ต้องติดตามสถานการณ์กันอีกครั้ง ซึ่งความคืบหน้าล่าสุด ปรากฏว่า คอมเมนต์ชาวเน็ตไหลเป็นสายน้ำเลยทีเดียว ตัวอย่าง คอมเมนต์ตามนี้